ไงของผมผมเปิดแจม support แต่คนที่กดสนับสนุนเป็นโล่เขียวอะครับผมเนาะอ่าแล้วก็แนะนำให้ดูพี่ไปก่อนสักพักหนึ่งถ้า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 ดูดูฮะเขาเรียกอะไรอะดูพี่ไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่งอะเอเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าว่าว่าแจมแจมแจมยังไงนะอ่ะมา
อย่าให้พี่โอล้มครับ ไม่งั้นใจเสีย
แล้วก็ระหว่าง เจ เค กับใช่ไหมเออพี่ต้องไปไปก่อนเนาะเมื่อกี้ตีอาไม่ไม่รู้จะตีไหนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็เล่นใหม่
ไม่ได้สนว่าตีไหน สนแค่ว่าถ้าพี่โอดาวเนี่ยคือใจเสียแน่นอน
ใช่ไหม
<laughs> จุดค้ำจุนทีมเลยนะ
ถือสไนอย่างเดียวแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมเป็นตัวแทงให้พี่ เจ เค ดันให้เลย ถ้าได้ AirDrop นะ
อะไรนะไปดักคืนครับพี่โอดักทำไมอ่ะ
<laughs> กดกันไปเฉยๆไม่ใช่เหรอ
แล้วดักเสร็จแล้วได้อะไรสมมติเราชนะแล้วเราได้อะไรเออสมมติสมมติสมมติเรายิงได้แล้วเราได้อะไรอ่าน้องพลอย <laughs> ก็เล่นใครเล่นพันไปนั่นแหละเนาะเล่นอีกแมปไหมวันนี้วันนี้เดี๋ยวเอาเอาแมปนี้ก่อน
อือหือ นิวเคลียร์น่าจะได้อยู่นะพี่
นะโอเวอร์ดีกว่า
โอเวอร์โทน
ไอไม่ไกล up skill สวัสดีครับพี่ขวานสวัสดีครับ
พี่เทิงรอบนี้ขอตึงๆครับ
อ่ะเมื่อกี้ก็ตึงแล้ว
ตึงจัดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปฟาร์มข้างบนก็ได้ ตึงเปรี้ยทำไมโอเวอร์ตรงจุดผมฟาร์มแม่งเกลือจังเลย
หึอะไรนะ
จุดที่ผมฟาร์มอย่างเกลือเลยพี่ <laughs> เกาะก็ไม่มี
อ๋อ
มันจะดวงดวงดีเกิน
ถ้าเอาไม่เกลือก็คือลงแต่ไอ้พวกไอ้ Ecology พวก ที สาม อ่ะ แล้วก็ New Vision นะนะยังไงก็ไม่เกลือ แต่ไม่ค่อยชอบอะ แต่ถ้าใครอยากลงบอกได้นะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยังไงก็ได้ แค่อยากบ่นให้พี่ฟังเฉยๆว่าเกลือ <laughs> เกาะไม่มี
<laughs>
<laughs> โอ้โห เกาะชิ้นแรกขอบคุณครับ อ้อบอดด้วย
อะไรวะเนี่ยสโนว์บอร์ดเฉยเลยปึ๊บ
เจอบอด
The revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ยเจอบอร์ดเฉยแล้ว
เออ
อ๋อ เอช เอส ตรงนู้น
เหมือนเหมือนขิงอะจริงๆเหมือนขิงว่าเจอบอด
เจอทุกตาก็ตายก่อนทุกตาแล้วผมอ่ะ
<laughs>
อืม
นี่ไม่แน่พี่ไม่แน่เออ ผมอาจจะตายก่อนพี่ก็ได้
สามนัด
เยี่ยมพี่ ถ้าบอทสามนัดคนน่าจะนัดเดียว
จบแล้ว
Chip terminal
สโคปด้วยนะ
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
สโคปยิงเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้แหละเกมเนี่ย
เอ๊ะ สวัสดีครับป่านสวัสดีครับสวัสดีพี่ตั้มครับผมสวัสดีครับ
ตรงนี้มีแม็กม่วงสไน
เพราะผมได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวไว้ก่อน
Trap deployed.
ไม่เจอตัวไหนเลย
The safe zone is collapsed.
เอา ก็มีหลายสัตว์ใหญ่กัน ไปไปเอา เอา ไปสิ หัวใคร
เล่นมาตั้งนานเพิ่งได้
Skill chip ready for upgrade.
ไปเอา เอาหอแป๊บนึง
เหมือนมีคนมาฟาร์มแถวนี้หรือเปล่าพี่เพราะไอ
สรุปเกมนี้ต้องยิงเผื่อไหมหมายถึงสไนเหรอบางก็บอกยิงเผื่อ เมื่อกี้พี่อะตรงนั้นมีฟาร์มเหรอ
เอ่อไอไอไอบ้านเมื่อกี้ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ map เมื่อกี้
ไอ้ใกล้ๆตรงนั้นนะพี่พี่ฟาร์มอ่ามีมีฮอมีฮอ
อ๋อ นึกว่ามีคนฟาร์มได้อีกตกใจเลย อืม
ฮอคนเอา
Airdrop
เอามันขโมยฮอเรา เอาฮอตกแล้ว
พังไปแล้วอยู่ตรงนี้
กำลังไปพี่
The revived flight will arrive in one minute. Trap deployed.
เงียบกริบเลย
อ่ะแล้วแล้วคนอ่ะ
ดักมุมซองอีกแล้วปะเนี่ย เลยนั่นแหละ
จ๊ะเอ๋ โอ้มองไม่เห็น
Enemy eliminated.
ได้ เดี๋ยวต้องหารถมา ไม่เป็นไรวิ่งเข้าวงเลยก็ได้ไอไปซากุระต่อเลยซากุระมีคน
มีรถสี่อยู่ข้างล่างเข่าตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไปเอาฮะ
โอเคฮะ สวัสดีพี่ชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่
ของผมซองยิงไม่ค่อยโดนเลยแล้วก็แนะนำปืน เอ อาร์ คู่สไนหน่อย เอ อาร์ คู่สไนมีกิโลอ่ะน่าเล่น เอ หนึ่งสี่หนึ่งอะครับ ถ้าพี่เปิดสองรอบอนาคตผมอาจจะไปสมัครแจมแล้วก็อ๋อเพราะว่าว่างรอบดึกใช่ไหม โอเค แต่เดี๋ยวเอาเป็นทาง Facebook ก่อนเนาะส่วนถ้าทาง YouTube อ่ะเดี๋ยวรอผู้ติดตามเยอะกว่านี้ก่อน อ๋ออ๋อรถอยู่นู่นนี่หว่าผมไม่ได้ฟังเสียงโทษที
Airdrop is coming.
เรา up skill แล้วเดี๋ยว drop เลยก็ได้
ซากุระก็มี
เอ็ม เอส เอ็ม สิบหน่อย เอ็ม เอส เอ็ม สี่ หรือเปล่าครับคุณเฉินหลง เออเมื่อกี้ซากุระมี
ซากุระมีของดี
ขอไลเทคแต่งแรงๆหน่อยไลเทคแต่งแรงสุดก็ได้แค่จริงๆไลเทคอ่ะไม่ว่าจะใช้กระสุนไหนอะ damage เท่ากันทั้งสามกระสุน เอ่อไม่ว่าจะเป็นกระสุนระเบิดกระสุนธรรมดากระสุนไฟแต่ไอ้ระเบิดเนี่ยมันมีติด
Airdrop has been delivered.
slow ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมัวแต่มอง map
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive.
ไปลายไหนดีวะ กลางแล้วกัน
มันดูแมวแมวไงไม่รู้นะพี่ ถ้าจะมาใกล้ๆลูกนี้ก็มีคน
airdrop ชอบไปหาคนที่ไม่ใช่ทีมเรา
<laughs> เกมแมว
ผมก็แปลกใจนะพี่ เห็นเป็นทุกรอบเลยอะ
<laughs>
โดดที่ไหนโดดตอนไหนเป็นตอนนั้นเลยเราลงอีกที่หนึ่งมันมันไปลงอีกที่หนึ่งไอ้ airdrop นะ
เหมือนเกมเหมือนเกมมันแกล้งเรา
เออต้องให้เราไปไกลๆเสร็จแล้วพอเราจะถึงปั๊บอ่ะมีคนถึงก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หยิบ เจ เค มา
<laughs> สิ่งนั้น
เออ อืม อ๋อโยนของผิดโอเค
อ่า อึบ
อ่าเดี๋ยวเขาเก็บหมดแล้ว
The airdrop is coming.
เนี่ยเดี๋ยวได้ไลเทคให้เลย
ไอ้ลูกนั้น เหลือกี่อันนะ
น่าจะอยู่บนเขานี่มั้งเดี๋ยวผมมองเขาก่อนแป๊บนึง ใครเก็บก่อนได้เลยนะ
Trap deployed.
มีคนเกิดครับ
Airdrop has been delivered.
เอ่อมีคนเกิดใหม่
ไม่
โซนนี้
หลังหลังหลัง
อ่าเกิดหลังเกิดหลังตัวหนึ่ง
Enemy down.
รถมา
จอดจอด
จอดนะ บนหัวฮอก็มา
The revived flight will
ล้มสองครับ
อุ้ยเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วสวย
สามโอเค
Get out of the smoke.
แล้วก็สวัสดีคุณเต้จ๋าด้วยครับผมสวัสดีครับ
Airdrop is coming. Enemy vehicle is nearly done for.
หึ มาไงอะ
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
โอ้ครับตรงอัปเกรดตีหนึ่งครับ
โอเคครับ
Trap deployed.
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
The safe zone.
Enemy eliminated.
ขอวิ่งขึ้นแป๊บนึง
ล่วงหนึ่งครับ ไม่รำคาญรถจังเลย วางป้อมซะเลย
อัปเกรดมันจะไปได้ต่อเนาะไอ้มอไซค์โอเค
นี่แน่
ขอดูของแต่งปืนหน่อยนิ่งมากเออแล้วก็
Trap deployed.
จะบอกว่านี่ไม่ได้ใส่ skin ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เปิดให้ดูครับ สวัสดีสไปซ์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย
คัต
ลง
The airdrop is
เตอร์
หัว
coming.
น่าจะบนเขา
อู้ อ้าวเฮ้อ
ลูกนี้อ้าวจะมันจะมันจะมัน แม่งมานอนอยู่ตรงนี้ แหมเมื่อกี้ไปโฟกัสตัว เอ
The revived flight will arrive in one minute.
เอาหาผมไม่เจอ <laughs> เออก็ลงยัดเลย
อุ้ยหลังมาหลังมาหลังเข้าครับ
ต้องมีควันอีกลูก ถ้าชุบผม
ตายแล้วครับ
แล้วก็ฝั่งที่ผมหันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อ๋อตัวมอไซค์
ในตัวมอไซค์ผมยิงโดนนัดหนึ่ง
Thank you แหมเมื่อกี้ผมโฟกัสตัวบนนะยังโดนตัวล่างเฉย
เอ๊ะตะกี้หลังไปไหนละ
หน้าผม
Trap deployed.
ได้
ตายครับ
หน้าผมมีหน้าผมมีซองซอง อุ้ยไม่อยากเล่นด้วยเลยไปไกลๆก่อน
อ่า
เขาซองเขาซอง
มามามาเดี๋ยว เล่น
Watch out. K nine unit incoming. Airdrop.
Airdrop is coming.
ก่อแตกแล้ว
ตรงนี้สองตัวครับ
Airdrop has been delivered. Trap deployed.
เรียบร้อยแล้วเลยครับ
มันมีสองตัว ไปไหนอีกตัวไม่รู้
ตัววิ่งหนีเลยหรือเปล่า
หาแป๊บ ไม่เจอ
The revived flight will arrive in one minute.
ห้าสิบเก้าวิ
ห้าสิบเก้าวิเดี๋ยวผมหาหากล้ามทองเอก <laughs> กล้ามม่วงจากศพก่อนแล้วกัน
อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวไปโซนอีดอบชมพูตรงนี้กันนะ จังหวะพี่โอยิงสไนไวๆนี่ยอมเลยอ๋อไอ้เมื่อกี้กระโดดยิงด้วยไอ้ไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นกระบอกที่ไม่มี skin เนี่ยผมกระโดดยิง ยิงได้อยู่
Chip terminal is almost ready.
แต่ถ้าถ้าเป็นกระบอกไอ้ไลเทคแดงอะผมกระโดดยิงไม่โดนนะ
ดีใจมากเลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดแบบเล่นได้ ยิง
เออโคตรแรงอะ
ยิงดีเลย นี่ มาเนี่ย
Trap deployed.
ข้างล่างก็มีนะครับผมลงไปเอาข้างล่างนะ
The safe zone is collapsing.
โอเค
The airdrop
Airdrop.
โอ้
is coming.
ล่างก็ได้
สองตัวไม่ลงแล้วครับ
<laughs> ทำไมพูดงั้นนะ
ชิดเลยปะ
เฮ้ยระเบิดมันเห็น
เอาระเบิดพี่ระเบิดระเบิด
เขาโดนก่อครับ น็อกหนึ่ง ก่อแตกครับ
โอเคสวย โอ้มีบอร์ดด้วย
The last revived flight will arrive in one minute.
ขอลูกซองหน่อยนะจ๊ะ
โดนระเบิดปุ๊บผลักทีเดียวล้มเลย แรงจริงๆผลัก
เออ
มันยัง โอ พี อยู่เลย
มันเท่าไหร่อ่ะเออมันเหมือนมันอังเท่าไหร่อ่ะสามสิบห้าได้ปะนินจาขึ้นบน
โอ้ยมันหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อุ้ยยิงเฉียวหน้ามันไปได้ไงวะ
แตกอืมอืม
ข้างในเต็มเลยนะ
ใช่ฮะ
แมวเปาเอาไงดีเจ็บครับก่อแตกก่อแตกข้างในก่อแตกเอาเอายิงกันมั่วแล้ว
<laughs> ยิงกันเอง
แล้วก็เมื่อกี้รถจอดเอออ๋อเปลี่ยนรถผี
<laughs> ยิงกันเองซะแล้วอ่ะ
เด้งดึง
เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัวหลบขอบอยู่แล้วอะ
Been two.
เจ็บครับเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตัวนั้นเจ็บมาก
ทำไมกดยิงไม่ออก
Trap deployed.
กดยิงไม่ออกแป๊บนึง
ชุบเลยแล้วกันชุบแบบแมวๆเนี่ยแหละ
ระวังระวังเล่นผักโอ้เจ็บแป๊บนึง
Engaging the enemies. Enemy eliminated.
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเอาก่อน
Airdrop is coming.
อืม
โอเค
หมดเรื่อง
Coming.
วางมือลูก
<laughs> ศักดิ์ศรีลูกซองไม่ต้องมี
สามนัดแล้วไม่ล้มสักที
Chip terminal is almost ready.
Happy Streaming อ่ะ thank you
Airdrop has been delivered.
อืมเยอะอยู่นะตาเนี้ยเดี๋ยวอีกตาหนึ่งนะทีมนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยอีกทีม
Trap deployed.
ครับ
อืมเมื่อกี้เกือบตายกดยิงไม่ติด
The safe zone is collapsing.
ไม่ผมคอย support ให้ได้อยู่แล้วไม่มีไม่มีใครกล้าทำพี่หรอกตั้งป้อมปืนโง่ๆไว้อยู่
โอ้ผมไม่ชอบเลยป้อมปืนเนี่ยแบบ
<laughs> นี่ไง
แรงจริง
ขี่สิ นายก็ขี่สิแน่จริงนายก็ขี่หนีสิ <laughs> เอ้า
ๆตรงนี้มีกล้ามส้มมา
ตรงไหนกล้ามส้มอะใน airdrop เหรอ ช่างมันเถอะพี่
ตรงข้างไอ้ดับ
มันจะจบเกมแล้วพี่ช่างมันเถอะ
อะไรนะทีมนี้ดันน่ากลัวเหรอ
Trap deployed.
เอ๊ะเมื่อกี้เขาจอดอ๋อนี่
เอ้า ปืนกดยิงไม่ออกอะไรเนี่ย
โดนโดนโดน
ใช่
เฮ้ย ตะกี้ผมกดยิงสิบกว่ารอบแล้วพี่มันยิงไม่ออกอะไรวะ
โดดลงมา
เฮ้ย เออตรงหน้าผม
โอเค
ไอ้ดับเขียวหน้าผมเลย
กดจ้ำจนหน้าจอจะแตกแล้ว
อ๋อไป หงายอยู่ข้างบนเนอะ
Enemies have been here.
Teams left. Getting close to victory.
โอ้ ย
Trap deployed.
โบะ เอาเอา
อืม
อากาศ